น้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรเตชินบางแสนไปครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางแสนไปครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่บางแสนเนาะแล้วไฟท์นี้มีใครช่วยเป็นกู้เป้าสอนเรามั่ง
บักโนวา
ก็เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายอยู่กันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบได้
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอปูตินนะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยปูตินยัง
ครับ ก็ บูดูดัน
อ่ะวันนี้มาเจอปูตินเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่ที่นี่แหละ
ต่อยที่นี่
อ่าวันนั้นต่อยกับ
เพชรพอใจครับ
ไปกันบ้างวันนั้น
ก็ชนะน็อกยกสาม
อ่าวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
เวทร้อย น่าจะร้อยสิบเอ็ดนะ
ร้อยสิบเอ็ดวันนี้ต่อร้อยสิบสี่เนาะมันโตขึ้นด้วยก็เลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ครับ ครับ ลดจุดห้า
จุดห้านี่ผัดเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิมแต่วันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย
ครับ ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ต้องเก็บแต้มให้เพชรยินดีครับ
อ่าไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็สี่ห้าโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลักตอนนี้
เจ็ดสิบได้
คนจังหวัด เด็กศรีสะเกษอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ศรีสะเกษ ก็ฝาก เอฟ ซี บางแสนแฟนคลับและพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้พร้อมเอาชนะค่ายอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ
ครับ